เริ่ม
สวัสดีครับ พ้อกับผมอีกแล้วเฮียตั้มหำต่ง Channel แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียตั้มหำต่ง Channel มื้อนี้เฮาบ่ได้มาเฮ็ดคลิปกินเนาะพี่น้องมื้อนี้มาจ่ายเงิน หลังจากที่แบบคอมอยู่บ้านฮ้าง เฮาก็ได้มาจะจัดสเปคคอมใหม่ในใจก็อยากได้แบบนี้แหละ งามบ่ สุดยอดเลยผมว่า แต่งบเฮาบ่ถึง งบเฮาบ่ถึงเฮาก็ได้จัดแบบน้อยๆไปเดี๋ยวให้พี่เพิ่นจัดให้อยู่ ตอนนี้เฮาอยู่เซ็นทรัลศาลายาเนาะหลังจากคอมคอมเก่าฮ้างมันก็บ่ค่อยได้ตัดต่อเนาะพี่น้อง แก๊งหลอยสีเฮาก็แบบใส่ถ่ายเรียวๆสดๆลงไป มื้อนี้ก็สิมาเบิ่ง จัดใหม่ ต้องหลาย ในใจก็อยากได้แบบนี้แล้วงามงามบ่เอา สวยนะ โคตรเท่อะตัวนี้ เดี๋ยวพี่พี่เขากำลังจัดจัดอยู่เนาะเฮาบ่ไปรบกวนเขา นี่ก็จะเป็นราคาเต็มๆที่เราจัดวันนี้ฮะ หนึ่งแสนหกพันห้าร้อย แปดสิบบาท เต็มที่ กาเปิดกาแบบเงินที่ผมเก็บมาสะสมมาทั้งชีวิตเบิดแล้วพี่น้อง หนึ่งแสนหกพันแปดร้อยห้าสิบบาท เบิดเลย เงินที่ผมเก็บมาทั้งชีวิต อืม แล้วก็เดี๋ยวให้พี่เพิ่นประกอบเนาะ มาเบิ่ง เดี๋ยวให้ให้เพิ่นเฮ็ดงานไป ครับผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกคนที่ให้แบบ ติดตามผมเนาะแล้วผมก็สิเอา ชิ้นนี้แหละเอาไว้ไปเฮ็ดงานของผม เอาไว้เพื่อความบันเทิงอาจจะเป็นตัดต่อ เอ็ม วี ตัดต่ออิหยังก็ช่างแต่ว่าคลิปกินผมก็อาจจะบ่ได้ตัดต่อเนาะผมก็สิใช้คอมเก่าแต่ว่าคอมนี่ก็ เอาไว้ใช้ตัดต่อ เอ็ม วี หยังมันก็ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆพี่น้อง เพื่อความสวยงาม จัดให้ เอฟ ซี เต็มที่เลยเด้อนี่ โอ้เห็นแล้วก็แบบ เสียดายเงินแฮง มันบ่ได้มาง่ายๆเนาะเงิน เฮาเฮาเฮาอยู่ไสวะตอนนี้มันเป็นมันจะเป็น เจ บี เจ ไอ บี เนาะเป็นร้านจิบคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวเอาใบเสร็จไว้เพิ่นท่านได้โอนเงินให้เพิ่นได้เนี่ย โอ้ เว้ามาแล้วท้อเนาะพี่น้องทั้งกล้องกล้องก็ซื้อใหม่โอ้ช่วงนี้เบิดเบิดดากเลยพี่น้อง อืมตอนนี้ เบิดดากโอ้ อาจารย์อ๊อดก็บ่ได้มานำเนาะอาจารย์อ๊อดก็ไข้ ไข้แตกแล้วก็ตาบวมอีก อืม จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องอีกครั้งนะครับ เฮ็ดให้พี่น้องอีหลีเด้ เบิดเลยผมบัดนี้ทีมงานหลอยสีกินหยังบุบาดนี้ อันนี้คือแบบทุ่มสุดโตเลยนะครับ เพื่อความบันเทิงของ เอฟ ซี ทุกคน ในใจผมอยากได้แบบนี้อ่ะ เบิ่งมันมีน้ำหมุนรวยๆนะพี่น้องน้ำหมุนติ้ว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 เองยังงาม อืม เบิ่งที่ละ แบบนี้แบบนี้บ่ได้ดอกแบบเดี๋ยวพ่อใหญ่ออดเมาแล้วไปเหี่ยวใส่อีก พ่อใหญ่ออดเมาแล้วเหี่ยวใส่บ่ได้เลย เอ้า ราคามัน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ มันก็สิถูกแท้ อันนี้มันราคาอิหยังนี่
ไม่ใช่แค่เฟรมมันเหรอ
โอ้เฟรมเฟรม
เฟรมนอกมันภายนอกมันเฉย
เนาะพี่น้อง
ภายในก็เป็นแสนอะ
ส่วนคอมที่ผมซื้อมื้อนี้เนาะสิเอาไว้ตัดต่อ เอ็ม วี ก็สิหัดเฮ็ดหัดสร้างเนาะพี่น้องอนาคตเฮาก็บ่แน่นอนเนาะเพื่อฟลุก ผมมีเท่าใดผมก็ทุ่มเบิดโตแล้วบัดนี้เอ้าเริ่มใหม่คนเฮา มันก็มีแบบจั่งใดล่ะ คนเฮามันก็มีสิ่งที่อยากได้เนาะครับพี่น้องว่าสิ่งสิ่งที่เฮาอยากได้เฮาก็เอาไปต่อยอดมันก็อยู่ที่ ที่เฮาแหละว่าสิเฮ็ดได้หรือเฮ็ดบ่ได้นะพี่น้องผมก็อยากสร้างผลงานออกมาให้ดีที่สุด ผมก็อยากขอบคุณพี่น้องอีกอยู่ดอก เออเดี๋ยวก็จะว่าไอ้ เอาเฮาเอาไปตัดต่อแบบตัดต่อคลิปกินข้าวอ่ะอู้โคตรเท่เด้คันตัดต่อคลิปกิน
ได้ทุกมันได้ทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่เราจะจะทำหรือกำหนดแค่นั้นเอง
เหรอ อืม แต่ว่าคลิปกินข้าวก็อยากใส่ตัดต่อดีๆอ่ะคือคอมเครื่องเก่ามันเป็นจั่งซี้พี่น้องเครื่องเก่ามันปื๊ดมันก็ มันสะดุด
มันช็อตช็อต
เออมันสะดุดมันเฮ็ดหยังบ่ค่อยได้ ผมก็แบบโอ้ ตัดสินใจเอาใหม่เลยล่ะเงินที่ผมเก็บมา เนาะขอบคุณพี่น้องอีกครั้งเนาะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับที่ให้การติดตามแล้วก็ถ้าบ่มี เอฟ ซี ในมื้อนี้ผมก็สิบ่มีมื้อนี้ดอก ถ้าบ่มีมื้อนี้ผมก็สิบ่มีมื้อนี้
อืมอืม
ฮะถ้าบ่มี เอฟ ซี ในมื้อนี้ผมก็สิบ่มีมื้อนี้ครับขอบคุณ
อืม
เอฟ ซี หลายๆที่ให้การติดตามและให้การสนับสนุนสำหรับคนที่มักคลิปผมเฮ็ดผมก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่บ่มักคลิปผมผมก็ขอขอบ ขอโทษขออภัยหลายๆแล้วครับอยากให้เฮ็ดคลิปหยังผมก็สิพยายามเฮ็ดออกมาได้อยากพัฒนา <laughs> อยากพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้องอ่ะ มื้อนี้ก็พอไว้ส่ำนี้เนาะครับกราบสวัสดีครับพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขทุกคนร่ำๆรวยๆครับ